ดีครับ เบรก ครับอ่าดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ทีกับพี่อาร์ตนะครับ xenonart .com ในช่วงของ vlog เรื่องรถกับพี่อาร์ตนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา outing นะกับ Porsche ซึ่ง เอ เอส นั้นให้เกียรติพี่อาร์ตนะครับ เชิญมาร่วมงาน Driving Experience ที่ปทุมธานี Speedway ครับ เรามาทดสอบขับรถนะครับ มาฟังแนวทางการตลาดของ Porsche ประเทศไทย และก็มาสอบถามข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมพร้อมกับได้ทดลองขับ Porsche นะครับ ใน track ทั้ง สาม แบบทดลองสมรรถนะของรถ Porsche ว่าจะขับง่ายขับยากแค่ไหนครับ จะเป็นยังไงบ้างมา ก็จริงๆในงานนะครับมีสื่อจากหลายที่มานะครับสล็อตของผมเนี่ยสิบโมงเช้านะครับมาถึงก็ตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานตามระเบียบครับ จากนั้นก็นั่งพูดคุยกับทางทีมงานฝ่ายการตลาดรวมถึงฝ่าย Product นะฮะเกี่ยวกับรถยนต์ของ Porsche รุ่นต่างๆ แล้วก็ ทำความเข้าใจกับแบรนด์มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมเองจริงๆก็คุ้นเคยกับแบรนด์นี้พอสมควรครับ ไม่ใช่เรามีเงินเหลือเฟือซื้อ Porsche มาขับนะครับ แต่ว่าบังเอิญมีเพื่อนที่ขับ Porsche หลายๆคนนะครับและมีโอกาสได้สัมผัสได้ลองนั่งได้ลองยืมเพื่อนขับบ้าง ซึ่งในงานวันนี้มีรถมาทั้งหมด ห้า คัน เราเลือกทดสอบขับได้ สาม คัน แล้วก็จะมี สาม station หรือว่า สาม สถานี ให้เราทดสอบ โดยจะมี instructor นะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในการขับขี่ของ Porsche ประเทศไทยนั้น นั่งไปกับเราด้วยนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะสอนนะครับ ทั้งหมดในการขับขี่เทคนิคที่จะต้องใช้ในแต่ละสถานีนะครับ ต้องออกตัวตรงไหนเบรกตรงไหนกรวยคู่ไว้เบรกกรวยเหลืองนั้นเป็น pocket ต้อง slow และต้องจอดแล้วเป็น safe zone หลังจากสอนอะไรเสร็จแล้วเนี่ย instructor ก็ขับโชว์ให้เราดูสถานีละ หนึ่ง รอบ พอขับโชว์เสร็จนะครับ ก็สลับที่ครับความมันบังเกิดนะครับ แต่ละสื่อนั้นได้ทดสอบขับคนละ สอง รอบต่อสถานี ก็เริ่มสถานีแรกครับ เป็น braking ครับ คือออกตัวเนี่ยระยะทางดูคร่าวๆกับด้วยสายตาประมาณสัก สองร้อย สองร้อย เมตรได้นะฮะ แต่ว่าผมไม่แม่นนะครับ ระยะทางผมก็ลืมถามเข้ามา พอ instructor ให้สัญญาณนะครับ กดคันเร่งไปให้มิดครับ รถพุ่งทะยานไปข้างหน้า อย่างรวดเร็วนะครับ จนถึงกรวยสีเขียวปุ๊บ กดกระทืบเบรกปุ๊บ instructor บอกเลยว่าพี่ครับ พี่กดให้สุดนะครับ ย้ำไปเลยไม่ต้องกลัวล้อล็อก ไม่ต้องกลัวรถคว่ำนะครับ กดให้สุดย้ำแล้วคาไว้เลย แล้วก็เลี้ยงพวงมาลัยไปตามกรวยคือเบี่ยงซ้ายแล้วก็ตบกลับมาขวานิดหน่อย ตรงนี้คือเป็นการทดสอบสมรรถนะเบรกเออระบบ เอ บี เอส เอย แล้วก็การ weight balance ต่างๆของรถ Porsche เฮ้ยบอกเลยว่าตอนที่ instructor ขับให้เราลองนั่งเนี่ย มันก็ feel หนึ่งไหมเพราะเรารู้สึกมีความรู้สึกว่านั่นน่ะเขาเป็นนักขับของ Porsche ประเทศไทยเว้ย แต่เราเนี่ยที่ ต้องบอกว่าห่างเหินนะฮะกับกับไอการขับรถแบบนี้เนี่ยมาค่อนข้างนานตั้งแต่ยังไม่แต่งงานอ่ะตอนนี้มีลูกสิบหกแล้วว่าคนโตนะฮะคือพอขับเองเนี่ยเขาบอกให้รอบแรกเนี่ยพี่อาร์ตขับรอดูจังหวะรถก่อนแน่นอนครับเราทำความคุ้นเคยกับตัวรถก่อนเราเช็คระเร่งเราเช็คระยะเบรกก่อนก็รอบแรกไปผมก็วิ่งไม่ได้เร็วครับรอบสองครับกดสุดตัวแล้วก็กระแทกเบรกแบบเต็มที่เลยครับเฮ้ยบอกเลยว่า feeling นะครับพอคุณกระแทกเบรกเนี่ย รถ Porsche นั้นสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถควบคุมพวงมาลัยได้เหมือนรถไม่ได้มาแรงอ่ะแต่ผมว่ามันมาเป็นร้อยอ่ะ แล้วก็ทืบเบรกหยุดในระยะไม่เกินสิบเมตรปั๊บอืดอืดแบบควบคุมรถง่ายมากๆอาการล้อล็อกอาการไม่ดีต่างๆทำให้คุณตกใจนั้นไม่พบเลย สถานีที่สองเป็นสถานีทดสอบการ handling เขาก็จะวางกรวยไว้ครับอารมณ์เหมือน circuit สั้นๆง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีกรวยคู่ตั้งไว้นะครับบอกว่าเนี่ยต้องเบรกตรงนี้นะแล้วเวลาพี่อาร์ตเบรกพี่อาร์ตไม่ต้องเลี้ยงนะครับพี่อาร์ตกระทืบเลยคือเอาเป็นว่ากดให้สุดคันเร่งถึงกรวยคู่กระแทกเบรกแล้วหวดเข้าไปเลยพี่อยู่ก็รอบแรกนะครับทำความคุ้นเคยกับโค้งต่างๆในสนามซึ่งจุดลงจุดเลี้ยวนั้นเขาวางกรวยเป็นไลน์ให้เราเข้าอยู่แล้วเพราะ instructor นั้นคอยบอกเราตลอดทางนะครับรอบแรกเนี่ยผมใช้ความเร็วไม่เยอะนะครับปานกลางแต่ทุกโค้งนั้นเสียงล้อเอียดเอียดเอียด ไปในทุกๆโค้งนะฮะ ซึ่งชีวิตปกติประจำวันนั้นคุณเลี้ยวเนี่ยคุณจะไม่ได้เสียงเอียดนะครับของล้อบดกับพื้นเพราะความเร็วคุณอาจจะยังไม่พอ
เบรก เบรกใช่
คือจังหวะมันเข้าโค้งแล้วมันเอียดไปได้เนี่ย ความเร็วต้องสูงระดับไหนครับเพื่อนๆแต่ เราที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยนั้น
แล้วพอเข้าพอใกล้ทางพอรถตั้งตรงปุ๊บอ่าพอรถตั้งตรงปุ๊บกดได้เลย
รู้สึกว่า มัน เหมือนขับไปตลาดอ่ะเหมือน เหมือนขับไม่เร็วครับแต่ว่าเอียดเอียดแล้วคือ feeling นึกออกไหม
นี่ดับ
คลิปที่เขาขับอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้คุณจะรู้สึกว่ามันเกร็งไปหมดเลย แต่ feeling ที่ผมได้เนี่ยเดี๋ยวมันแบบอย่างเงี้ย กระทืบเบรกอืดขับปุ๊บเพื่อเลี้ยงนิดนึงไต่ลายปืดปืดอืดมันไม่มีแบบอืดไม่มีครับคือแบบแล้วมาจังหวะแบบอึสอึสอึสแบบ เฮ้ยตัว handling station นั้นบอกเลยว่า คุณได้ feeling ของการขับ Porsche ที่แบบเร้าใจอ่ะคือยืมเพื่อนขับอยู่ในถนนเนี่ยมันก็จะเป็น feeling หนึ่งไปแอบมุดบนทางด่วนที่แบบเอ้ยอ่าไม่ควรทำตามนะครับ เอาเป็นว่าขับบนท้องถนนนั้นคุณจะได้ feeling นี่พอขับใน track ขับใน circuit มันได้ความมันแล้วก็รู้สึกว่าไอ้จังหวะพวกเนี้ย รถทั่วไปเนี่ยมันทำไม่ได้ feeling นี้จริงๆมันขับง่ายมากๆที่ผมขับเนี่ยจะมี Taycan ตัว Two Wheel Drive นะครับสามร้อยกว่าม้า ผมขับตัว Panamera Executive แล้วผมก็ขับตัว Porsche Cayenne เป็น E Hybrid ทั้งสามตัวนี้เนี่ยนะ feeling เนี่ย คือเสียดายนะคือผมไม่มี GoPro มา คลิปในรถเนี่ยไม่เยอะมากเพราะว่า ผมเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ GoPro ติดนะครับก็เลยให้ช่างภาพเนี่ยที่วันนี้เอาตากล้องมาด้วยนะครับเป็นกรณีพิเศษ ก็ถือกล้องให้นั่งหลังนะครับเพราะว่าผมเป็นคนขับนั่งหน้า instructor นั่งข้างๆข้างหลังเป็นช่างกล้องเนี่ย สุดท้ายแล้วเมาฮะก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับที่อาจจะภาพในรถอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่แน่นอนนะครับประสบการณ์เรามีให้เต็มเปี่ยม ส่วน station สุดท้ายนะครับเป็นสถานี slalom ครับก็ไม่มีอะไรครับก็ขับอ้อมกรวย pylon ครับขับซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยๆแต่ว่า instructor เขาบอกเลยว่าพี่ครับอย่ากระชากมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวรถมันจะมีอาการล้อลอย ล้อลอยเนี่ย instructor ไม่ได้กลัวรถเสียการควบคุมนะครับแต่เขาบอกเดี๋ยวความเร็วมันตกพี่ คิดเอาแล้วกันเพื่อนๆ
ไม่ jerk ที่สุดนะครับ
ครับ
พอรถมันโยน grip มันก็จะเสีย
ครับ
ก็จะทำให้ความเร็ว drop ลง นะครับผม
กดไปครับรอบแรกเหมือนเดิมครับเบาๆซึ่งผมเองส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบขับมันไม่มันผมชอบไป circuit กับ drag อย่างเงี้ยไอ้สอง station แรกที่มันเป็นเป็น braking กับเป็น handling เนี่ยคือเข้าทางมากผมชอบมากๆแต่พอเป็น slalom เนี่ยไม่มันอ่ะผมกินกรวยไปสองรอบจังหวะการขับนั้นบอกเลยว่าตอน slalom นั้นรอบที่สองที่เราคุ้นชินกับรถแล้วแล้วเราเหยียบคันเร่งส่งไปแบบสุดๆเนี่ยมันเอียดซ้ายเอียดขวาเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ย มันอยู่คือต้องบอกว่า สองสามกรวยแรกเนี่ยความเร็วมันยังไต่ไปไม่เยอะ มันรู้สึกว่ามันโอเคพอพอไปอ้อมกรวยที่ห้ากรวยที่หกเนี่ยความเร็วมันเริ่มสูงขึ้นแล้วมันรถมันเริ่มเอนเยอะ แต่บอกเลยว่าหมุนไปตามธรรมดาครับหลับตาหมุนเงี้ยครับรถมันอยู่ของมันเองครับเรียกว่าทำให้มันหลุดเลนหรือทำให้มันคว่ำเนี่ย ยาก มากๆ หลังจากทดสอบขับมาทั้งสามสถานีนะครับ
เร่งด้วยรถมันจะเกิด
ทั้ง สาม รุ่นนั้นความรู้สึกเปลี่ยนไปนะครับ
ช้า
จากการยืมเพื่อนมาขับ เอารถเพื่อนมาขับหรือนั่งรถเพื่อนเนี่ยมันก็สนุก
อันนี้ก็เร่ง เร่ง
มันก็เฮ้ยมัน supercar เฮ้ยมัน sport car เฮ้ยมันคือ
ใช่
Porsche แต่พอเราได้ขับในจุดที่ที่มันได้เค้น
อันนี้เราก็ไม่เร่งครับ เราเลียได้ครับ
ศักยภาพจริง ๆ โดยเราไม่ต้องระแวงความปลอดภัยของคนอื่น
แล้วพอเข้าพอใกล้ทาง
เพราะสนามก็มี safety ของเขาเขามีทีมงานดูแล safety อยู่
อ่าพอรถตั้งตรงปุ๊บกดได้เลย
เราซัดคนคนเดียวเราสามารถกดสามารถส่ง สามารถ
เข้า
กระแทก ไปทุกๆโค้งจิกไปในทุกๆ apex
ตัวเบรกเดิม
แล้วมันมันมาก แล้วที่สำคัญคือมัน handling ง่ายมากๆ การควบคุมการเข้าโค้งการเลี้ยวการจิกมันเป็น effortless อยู่ในพื้นฐานที่คุณจะต้องขับรถเร็วเป็นด้วยนะ แล้วก็รู้ลาย แล้วก็เข้าใจในการเข้าลายที่ถูกต้องนะฮะ มันสนุกมากมัน effortless มากๆ มันเข้าแล้วมันแบบ อุ้ยเสียงเนอร์เลยเมื่อกี้ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกำขับที่เห็นทั้งหมดนั้น เหงื่อที่มือไม่ออกเลยครับ ไม่เหมือนอยู่ไปซัดอยู่หน้าวิภาแบบผมมันลุ้นตลอด อันนี้คือมันคุมง่ายมากๆนะฮะ ก็วันนี้ลองรถทั้งหมด สามรุ่นนะฮะ จริงๆก็มีทั้งหมดให้เลือก ห้า รุ่น ผมเลือกลอง สาม รุ่นที่ที่อยากจะขับนะครับ แน่นอนนะครับ Taycan หนึ่งตัวนะครับ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นตัว Panamera ตัว Long Wheelbase ตัว Executive ตัวสุดท้ายเนี่ยก็หยวนหยวนๆเอาอะไรว่างๆก็ใช้เอาก็คือไปลองเป็น Cayenne hybrid นะครับ ซึ่ง Cayenne เนี่ยผมเคยขับ ผมเคยนั่งมาแล้วล่ะ คุ้นเคยดีอยู่ แต่ตัว hybrid เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้ลองนะครับ และในบรรดารถทั้ง สาม รุ่นที่ผมขับนะฮะ ถ้าถามความส่วนตัวนั้นส่วนตัวเนี่ยอยากลอง เจ็ดหนึ่งแปด แต่ว่าคิวค่อนข้างยาวนะครับ เจ็ดหนึ่งแปด ผมก็เลยมองว่าไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส เดี๋ยวผมไปยืมเพื่อนขับเอาก็ได้ ก็เลยลองรุ่นอื่นๆแทนทั้งหมดที่ขับมาทั้ง สาม คันนะครับ ถ้าให้ผมเลือกเรตติ้งสไตล์ผมผมชอบที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นตัว Panamera เพราะหนึ่งนั้นผมชอบรถใหญ่ สองนั้นจุดศูนย์ถ่วงก็ต่ำนะครับ รวมกับโช้คอัพถุงลมที่เซ็ตมาแบบลงตัวแรงม้าที่แบบมาเต็มๆนะครับการ handling ที่รถใหญ่คือผมคงชินมันมันมากๆนะครับตัวถังเนี่ยยาว ห้า เมตรไหมใหญ่มากอะ่ะแต่ว่าการ handling การออกตัวการเข้าโค้งการจิกนั้นเหมือนกับเราไม่ได้ขับรถใหญ่ มันทำได้คล่องตัวนะครับสมรรถนะสูงมากๆ แล้วก็ขับมันที่สุดใน สาม รุ่นของวันนี้ ตัวที่ สอง ที่ชอบคือเป็น Taycan แม้จะเป็นตัว Taycan ที่เป็นขับ สอง แรงม้าไม่ top แต่ก็รู้สึกว่าขับสนุก และเนื่องด้วยรถ อี วี นะครับ บี อี วี เนี่ยคือ Battery Electronic Vehicle เนี่ย มันเอาแบตมาเรียงไว้ที่พื้นรถนะฮะทำให้น้ำหนักแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงนั้นมันต่ำ การ handling การควบคุมเนี่ยนะฮะ มันคม มันแม่น แม่นกว่า Panamera นิดหน่อย เพียงแต่จังหวะเรายังชินกับพวกเครื่องสันดาปเรายังไม่ชินกับเครื่อง อี วี ดังนั้นเวลาถอนเวลากดเวลาดึงเนี่ยมันมี Engine Momentum มันมี Engine Brake มันมีอื่นๆที่เราคุ้นชินมากกว่า ผมเลยมองว่า Panamera ขับสนุกกว่า แต่ถ้าเกิดเป็น Taycan ตัวขับสี่ตัวท็อปผมว่า ไม่แน่นะ ผมอาจจะชอบ Taycan มากกว่า Panamera ก็ได้ ส่วน Cayenne ครับ ด้วยความที่เราไม่คุ้นชินรถสูงแบบนั้น รอบแรกในทุกๆสถานีนั้นไม่กล้าเข้าไม่กล้าใส่ แต่พอรอบสองที่พอคุ้นแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่หลุดโค้งเลยนะครับ จะเทไปลึกแล้วผมทดสอบเนี่ยรอบที่สองเนี่ยผมกดส่งในโค้งดูว่ามันเป๋แล้วผมจะเอาอยู่หรือเปล่า สรุปแล้วกดส่งในโค้งนะครับ ผมเลยผมปุ๊บกดไปแป๊ะตูดออกแล้วนี่ผมขยับขยับแบบประมาณหนึ่งเซนนะปุ๊บ แล้วมันก็ เข้าโค้งแตะเอเพ็กไปอย่างสวยงามนะครับเมื่อกี้ไปวิ่งอะไรนะเขาเรียกอะไรนะครับเอ่อ
สลับลง
handling handling test วิ่งอยู่ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะ
handling handling
ไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้จริงๆ เพราะว่าวันนี้นะพี่ไม่ได้ซื้อ GoPro มา เมื่อกี้มีช็อป GoPro แต่ว่า <laughs> ไม่ทันได้คิดมัวแต่สัมภาษณ์เอ่อพี่ๆทีมงานอยู่ แต่บอกเลยว่า ขับง่ายกว่าที่คิด handling ดีกว่าที่เห็นที่คุณเห็นทุกช่องอื่นๆ หรือว่านักขับที่เขาขับกันไปเรื่อยๆเนี่ย คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมันน่ากลัว เหมือนมันเหมือนมันตกใจแบบว่าเฮ้ย
เร็วไปไหม
ไหวปะวะอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกเลยว่า มันขับง่ายกว่าเบนซ์ที่บ้านเยอะเลยอะ ทั้งสามตัวที่ไล่ลำดับมาเนี่ย มัน คะแนนในใจนะฮะ มันต่างกันนิดเดียวครึ่งคะแนน ศูนย์จุดสอง คะแนน คือมันขี่กันมากๆเอาว่าถ้าผมมีตังค์เนี่ย คันไหนซื้อได้หมดเลย ผมชอบทุกตัวที่ขับวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย คุณอาร์ตมีตังค์ให้ซื้อคันเดียวซื้ออะไร Panamera จ้ะ แต่นั่นนะครับไม่ใช่ประเด็นของคลิปวันนี้ คลิปวันนี้นั้นผมอยากจะสื่อสารว่าการได้ไปทดสอบขับจริงๆ พร้อมกับ instructor ที่ให้คำแนะนำที่สอนเราในการควบคุมบังคับและขับขี่ Porsche อย่างถูกต้อง ในสนามที่ควบคุม ความปลอดภัยทำให้เราปล่อยใจ ปล่อยคันเร่ง กระทืบ กระแทก กระทั้น และอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะรับรู้ถึง ดี เอ็น เอ ความเป็น Porsche ว่ามันเป็นรถ supercar มันเป็นรถ sport car ที่ขับง่าย ขับง่ายมากๆในทุกรูปแบบ หวังว่านะครับวันนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่สามารถแบ่งปันประสบการณ์นะครับ การใช้งาน Porsche ที่ คลิปนี้นั้นบอกเลยว่าเราไม่ได้เน้นความแรงเราเน้นหัวข้อที่จะบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นรถ supercar เป็นรถสปอร์ตที่สามารถใช้งานขับได้ในชีวิตประจำวันนะครับ การ handling ต่างๆ การควบคุมนะครับ รวมไปถึงความปลอดภัยนั้นดีมากๆนะครับ บอกเลยว่าขับง่ายอ่ะคือขยี้ไปเนี่ยซัดทุกโค้งอ่ะล้อเนี่ยเสียงเอี๊ยดทุกโค้งเนี่ยใน cockpit ที่อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายมาเนี่ยมันไม่มีอาการแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กคือมันถือนิ่งๆแล้วก็เอิร์ดอาร์ตเอิร์ดอาร์ตเหมือนขับรถไปตลาดเลยนะครับ กับ action ที่เห็นล้อเสียงเอี๊ยดๆเนี่ยขับง่ายจริงๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือเราจะเอาอะไรมาขายหรือเราจะเอา service อะไรมาเล่าให้ฟังนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อาร์ตวันนี้ขอไปสนุกกับรถ Porsche กันต่ออ้อใครที่สนใจเป็นเจ้าของ Porsche นะครับติดต่อได้นะครับที่ เอ เอส นะครับ Porsche ประเทศไทยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้พร้อมกับที่ติดต่อนะครับใน description ใต้วิดีโอนี้เช่นเคยครับหวังว่าวันนี้คงจะสนุกกับทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบาย